ทุกคนมาดูหนูได้ที่ TikTok เอ้ยที่ไลฟ์คิตตี้นะคะ ตอนนี้กำลังไลฟ์คิตตี้อยู่นะจ๊ะทุกคน คู่กันไปเลย ใช่ เดี๋ยวเรียก FC ใน IG ก่อนนะจ๊ะ จะได้ไม่เหงาอ่ะ วันนี้ยาวๆไปเลยดีไหมทุกคน แล้วเดี๋ยว2 ทุ่มมาใหม่ วันนี้ก็ตอนนี้ก็คือพี่เกลสวัสดีนะคะ ตามมาเลยใช่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ กำลังไลฟ์ ทุกคนขอเอาโต๊ะผ่านหน้ากล้องไปนะคะ ของเยอะมาก สวัสดีนะคะ อย่าลืมมาติดตามในคิตตี้นะคะกำลังไลฟ์คิตตี้อยู่ ใครอยากคุยกับฟองเบียร์ก็มาคุยได้ที่คิตตี้นะคะ คิตตี้ไลฟ์นะคะ ชื่อ ไอดอลนะคะ อยู่สังกัดไอดอลแล้วก็นิววีเจฟองเบียร์นะจ๊ะ ของกินพร้อมไหมพร้อม มีตอนนี้มี2อย่างนะคะ มีเงาะ แล้วก็มีอินทผลัมสด ส่งคลิปไปตามในเฟซด้วยเลย ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ แต่คือใน IG ก็คือแบบยังหื่นๆอยู่ พี่เฮมาตามในไอ้มาตามในนี้หน่อยสิ คิตตี้ เขาไลค์คิตตี้แล้วนะพี่เฮม พี่เฮมจำวิกนี้ได้ป่ะที่เราไปเจอกันที่งานเกมงานแรกอะ <laughs> คือยังอยู่อ่ะ จะหาง่ายค่ะ พี่ฟอง บอก ID อ๋อ ID จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไปเอา ID ก่อน ช่วงแรกแรกจะพาพวกเรามาจีบหรือไง โอ้เพิ่งตื่น เดี๋ยวนะขอเข้าไป เอา ID แป๊บ แลจะลาพักลาไม่ได้ใช่ไหม วีค 4-5 ปีแล้วไหมนั่น โอ๊ยเพิ่งจะ2 ปี เอ้ยใช่ปะวะ เพราะว่าไปยืนงานเกมปีสุดโอ๊ย เฮ้ย อย่าเพิ่งชวนหนูคุย ให้ทุกคนไปคุยกับหนูได้ที่แอปคิตตี้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ แป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ปักหมุดไว้แล้ว มาตามเขาได้ที่แอปคิตตี้นะคะ จะคว่างไหม โอ้ยน้องน้ำหอมน่ารักจังเลย ไปเอา ID มาให้เขาด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ พี่บอยขอบคุณนะคะ พี่บอยอย่ายอมน้องน้ำหอม ทุกคนเขาแปะ ID ไว้ให้แล้วนะคะ ไปตามได้ใน ID ได้เลย แบตก็จะหมด เรากดแชร์ ถ้าเรากดแชร์เขาจะกดเข้ามาได้เลย อ๋อ แชร์อันนี้เหรอ เดี๋ยวขอแชร์ เอ้ย จริงด้วยอ่ะ มันแชร์ได้ด้วย ทำไมโง่จังเลย <laughs> ขอบคุณนะคะน้องน้ำหอม พี่แชร์ไปหรือยังเนี่ย เธอ ได้เจอกัน อีกครั้ง บางก็ดีทำตัวไม่ชอบแต่ก็บอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้ ไม่ อะไรนะ ใส่กางเกงในสีอะไร กางเกงในไม่ได้ใส่เลย เนี่ย <laughs> คือความแตกต่างของแอปใช่ปะ อันนี้แค่ใน IG นะ ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้ยน้องน้ำหอมแอบส่งให้พี่ <laughs> จริงๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาคุยกันในแอปคิตตี้นะคะ ตอนนี้กำลัง on คิตตี้อยู่ ทุกคนไปตามได้เลยที่คิตตี้นะคะ คิดไปไกลเลยอะ <laughs> เนี่ยเราบอกเป็นอย่างเงี้ยนะ มากกว่าเป็นแฟนเขา เอาเธอจากควงกี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคนจะมา on ครึ่งชั่วโมงปาไปจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอเค ทุกคนหนู on ชั่วโมงหนึ่งหนูมีแฟนคลับขึ้นมา13คนนะ น้อยป้ะหรือว่าเยอะ เก่งมากขอบคุณครับน้องน้ำหอมให้กำลังใจดีมาก ถ้าไม่มีน้องน้ำหอมพี่ก็คงเลิก on ตั้งแต่วันแรกแล้วนะ อาจจะเลิก on ครั้งที่2เพราะไม่มีคนคุย แต่ว่าดีที่วันที่2มีน้องน้ำหอมแบบตามมาก็เลยอุ๊ยมี inspiration ในการ on ต่อ ก็มีแค่คนที่เดียวที่ยังอยู่ในใจของฉันได้เคียงคู่ ต้องใจเย็นๆเนาะ แต่สู้ๆนะคะ ในค่ำคืนที่มีแสงดาว ผมดีผมไปเห็นในเฟซพอดีเลยแอดมา โอ้ยน่ารักจังเลยพี่นก เดี๋ยวยศก็มานะคะ น่ารักแบบนี้ ขอบคุณค่ะน้องน้ำหอมให้กำลังใจดีมากเลย ให้ หนูรู้ไหม ผมชื่อโดนพี่นกเรียกผิดอีกแล้วอ่ะเอาจริงว่าพี่หนูเปลี่ยนชื่อให้ทุกคนที่หนูรู้จัก ขอบคุณค่ะน้องน้ำหอมเห็นลงสตอรี่ถึงรู้ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะตามมาด้วยอ่ะ ไม่มีสถานะ ฉันรู้ว่าก็ยังไงไอ้คำว่าเจ้าชู้ พี่ลินสวัสดีค่ะ เยี่ยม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  ถ้าเปลี่ยนก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เปลี่ยนอะไรหรอ อุ๊ยอุ๊ย พี่ลินสวัสดีนะคะ อย่าลืม follow หนูไว้ด้วยนะคะ หนูเป็น VJ ใหม่ครับ ดีค่ะพี่ลิน สวัสดีค่ะวีมาแล้ว สวัสดีน้องบี น้องบีอย่าลืมไปตามพี่ที่ในแอปคิตตี้นะคะ พี่ทิ้ง ID ไว้ให้แล้วนะ สอนเปหน่อย กดเลยพี่บีชอบอันไหนให้รางวัลหนูเอ้ยพี่ลิน